บัตรประจำตัวประชาชนบัตรคิวครับยื่นฝั่งซ้ายมือนะครับตำรวจครับ ทำอะไรครับทำอะไรนะครับเที่ยงก็ปิดนะครับเที่ยงก็ปิดเด้อ นี่นะครับนี่เลยเด็กไม่เป็นไรครับเด็กไม่เป็นไร
เดินเลยค่ะไม่เป็นไรเด็กเดินเลยลูก
บัตรประจำตัวประชาชนบัตรคิวนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ ใบขับขี่ก็ได้พาสปอร์ตก็ได้นะครับเตรียมไว้เลยนะครับ บัตรที่ทางการเราให้หมดเด้อเป็น
ครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายที่รักทุกคนนะครับ มื้อนี้วินัย จําพรเดินทางมานะครับพาพี่น้องมาเที่ยว วัดคำชะโนดครับมากราบ
ก่อนแล้วนะคะ
ปู่ศรีสุโธครับ แม่ศรีปทุมมานะครับในสายของกำนันพงศักดิ์ศรีชนะนะครับผมมื้อนี้ได้นัดหมายกับท่านกำนันแล้ว แต่กำนันติดภารกิจท่านได้ออกมา <laughs> ครับ วินัย จําพรมาถึงแล้วก็เลยไล่สดก่อนนะครับ ผมพาพี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศก่อนจะเข้าถึง นะครับก่อนจะเข้าถึงแล้วก็ก่อนจะไปเข้ากราบสักการะเจ้าปู่เฮาเจ้าย่าของเฮานะครับปู่ศรีสุโธกับเจ้าย่าศรีปทุมมา นี่คือภาพบรรยากาศมื้อนี้จะคึกคักจังหน่อยนะครับ ผู้ ที่จะมากราบสักการะ เจ้าปู่ของเฮา ครับบรรยากาศคึกคักไปด้วยผู้คนที่ กลับมาทำการนะครับก่อนจะถึง ช่วงแรกของช่วงแรกเฮาจะมีบัตรประชาชนเปิดสแกนนะครับ ครับป้องกันไวรัสโคโรนา19ของเฮานะครับป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ ใส่หน้ากากอนามัยทุกเชื้อนะครับที่เขามา ทุกท่านก็ให้ความร่วมมือของเฮาดีนะครับ วันนี้ อยู่ที่วัดคำชะโนดนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี นะครับเบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกันนะครับพี่น้องของเฮา กับประชาชนทุกสารทิศนะครับทั้งประเทศทั่วประเทศเดินทางมากับสักการะเจ้าปู่ศรีสุโธพร้อมกับเจ้าย่าศรีปทุมมาของเฮา เบิ่งภาพบรรยากาศในการสแกนนะครับพี่น้องครับนี่คือขั้นตอนแรก ขั้นตอนตรงการเป็นสแกนQR code แล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์เรียบร้อยเลยมานี่ บัตรประชาชนนะครับ ความกำบัตรลงคิวนะครับ ยื่นให้เจ้าหน้าที่ของเฮา นะครับเบิ่งภาพบรรยากาศสุดเลยครับมื้อนี้เปิดฮอดเที่ยงกันวะ มื้อนี้เปิดแค่เที่ยงกันวะ
ครับเปิดตลอดครับ
อ๋อ
เที่ยงหยุด30 นาที
อ๋อเที่ยงหยุดก่อนพักเบรกก่อนขาเสื้อ จะเป็นระบบของคำชะโนดของเฮาคือจะหยุดตอนเที่ยงแล้วขาเชื้อเราจะเปิดไมค์ตอนบ่ายนะครับเนาะนะ นี่ก็ภาพบรรยากาศสดๆเลยพูนสุดพุ่นครับ ครับพี่น้องเฮาลังไหลกันเข้ามาคือ บ่ายสีเพื่อจะว่า กราบสักการะของท่านเจ้าปู่ของเฮา นะครับ พาพี่น้องไปนำกันมันมีหม่องถอดเกือบเด้อ นี่มันมีหม่องถอดเกือบนะครับ เกือบผู้ใดใส่ดีๆมาหายระว่างจักหน่อย คือเป็นงานที่ดีแหละครับไปบุญนะครับเกือบเสีย แต่ว่าทั้งนี้สิบ่เสียดอกเพราะว่าคนมาเฮ็ดบุญคนบ่ได้มาลักเกือบเนาะ คนสมัครเขาจะมาเฮ็ดบุญเขาบ่ได้มาเฮ็ด มาหาลักเกือบบ่ซื่อซะ นะครับเกิบไม่เกิบงามเกิบเก่า แต่ว่าบ่ได้ลักดอกแต่ว่าสิใส่ผิดคู นะครับส่วนมากเขาใส่ผิดคู นี่ครับนี่คือช่องว่างเกิบ แล้วก็ทางจะเลี้ยวขวานี่เข้าสู่วัด วังนาคินนะครับ วังนาคินของเฮา นี่คือ ลำบวงสรวงบอกนะครับอาจจะเป็นการลำบวงสรวง โอ้นะครับเป็นคณะเป็นหมู่คณะเลย นี่บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้ ครับมื้อนี้เป็นวันที่หนึ่ง มื้ออื่นเป็นวันหวยออกครับวันหวยออก วัน นักเสี่ยงโชคนะครับ ผู้ที่มีโชคมีลาภมีก้อย นะครับนี่คือการมาล่ำโอ้มีควันมีเอฟเฟกต์ ครับล่ำสวยงาม นะครับที่เป็น สวยงามเลยทีเดียว โอ้ผมเป็นหมู่คณะหลานปู่ นะทางในจะเป็นหมู่คณะหลานปู่ ครับ ครับผมพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง เลาะนะครับเลาะเก็บภาพบรรยากาศสดใหม่พี่น้องเบิ่งผู้ใดพระท่านเคยมาก็มานะครับเด้อบ่ห่างบ่ไกลจาก จังหวัดอุดรธานีดอกครับเดินทางอยู่ชั่วโมงกว่าๆจะมาฮอดคำชะโนดนะครับ นี่คืออย่าง นี่คือ จิตศรัทธานะครับบูชาเหรียญรุ่น ครูบารมีนะครับ เหรียญรุ่นครูบารมีของ ทางคำชะโนดได้จัดไว้ให้นะครับ มีจิตใจศรัทธาอยากร่วมบูชา นะครับ นำไป ปกปักรักษาแล้วก็นำไป เป็นบารมีประจำตัวเฮาได้นะครับเนาะหลวงปู่ มีแต่องค์งามๆพี่น้องป๊าดเฮ็ดจังไดมางาม ครับลูกหลานคำชะโนดเฮา มีปู่ดูแลมีปู่ดูแลประเทศไทยเขามีปู่ดูแล ปู่ข้างคำชะโนดเฮานะครับเจ้าปู่ศรีสุโธ โอ้ยมื้อนี้คือคืนนะครับคือคืนไปดูคุณนักแสวงโชคครับนักแสวงโชคกับนัก เบิ้งดวง <laughs> ครับนักแสวงโชค ครับใครอยากมีดวงมี บารมีนะครับกับเบิ้งเอา มองนี้จะเป็นมาจะมองจำนายสักการะบูชา ข้างวัดสิริสุทโธคำชะโนดนะครับ ราคากับบ่แพง จับต้องได้นะครับพี่น้อง ราคาบ่แพงจับต้องได้ นี่ จะมีผู้บริการไปจะ ถ่ายรูปก่อนจะเข้า นะครับจะมี
บัตรคิวหย่อนลงในกล่องให้เจ้าหน้าที่นะครับ
นี่นะครับ จะย่างไปเล่นไผเล่นมันนะครับจะย่างไปเล่นไผเล่นมัน
บัตรคิวแล้วก็เดินตามพรมเลยครับท่านที่มีบัตรคิวแล้ว
นะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ท่านที่ยังไม่มีพวงมาลัยดอกไม้ก็ติดต่อสอบถาม
นี่ครับมีการบริการประชาสัมพันธ์นะครับ
ซ้ายมือเนาะ
มีบริการและมีประชาสัมพันธ์
เดินตามจุดนะครับท่านที่ยังไม่มีพวงมาลัยดอกไม้ก็ติดต่อสอบถามได้ตามจุดบริการ ท่านที่มีบัตรคิวแล้วก็เดินตามผมนะครับ แสดงบัตรคิวให้เจ้าหน้าที่ยืนหน้าประตูวัง
สุดยอด
ท่านที่เดินทางออกมาแล้วจะทำบุญปล่อยปลาก็ทางขวามือนะครับมีปลาไหลปลารวม
อ๋อมีปลาไหลปลารวมทำบุญนะครับ
ปลาไหลปลารวมทางขวามือ ตัวสองตัวก็ปล่อยได้นะครับจะทำบุญปล่อยปลาเชิญครับ
ครับไหนมีจิตใจอยากทำบุญน้ำด้านแล้วก็ซื้อปลาปล่อยนกปล่อยปลาส่วนมากจะมีแต่ปล่อยปลาปลามีทุกชนิด นะครับ นี่คือประชาสัมพันธ์ของเราไปแต่ค่อยบริการ
ย่าก็ทางซ้ายมือ
ครับพูดใส่ไม้เลย
บัตรคิวด้านบนครับ
บัตรคิวอยู่ด้านบนประตูแรก
การเหรียญองค์ปู่องค์ย่า
ประตูแรกเลยนะครับเดินย้อนไป
คู่บุญคู่บารมี เหรียญองค์ปู่องค์ย่านะครับรุ่นแรกของท่านนะครับถ้าต้องการมีเจ้าหน้าที่คอยรองรับอยู่ทางนี้ครับมีบัตรคิวแล้ว
มีบัตรคิวก็หยอดบัตรคิวลงไปแล้วก็เดินได้
แล้วก็
นะครับ
กราบไหว้ได้เลยนะครับ
ตอนนี้จัดเป็นคิวเหมือนเดิมไหม ตอนนี้จัดเป็นคิว กราบสักการะเหมือนเดิม ครับ
ไม่ได้รอนานครับมารับบัตรคิวแล้วก็เข้าได้เลย
เข้าไปได้เลยครับ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ต้องรอคิว
โอ้คนเยอะด้วยนะ
ครับคนที่ จองทางระบบออนไลน์ตอนนี้ก็เข้าได้เลย
ครับผม
มีบัตรคิวบัตรธรรมดาก็เข้าได้เลย
ครับผม ครับนี่ต้องขอบคุณท่านกำนันพงศักดิ์ศรีชนะนะครับที่ค่อยดูแล ค่อยเอาใจแล้วก็ดูแลประชาชน
มีบัตรคิวนะครับ
ที่
ครับยังมีเวลาพอนะครับ
เวลายังพอนะครับยังเวลายังพออยู่ นะครับ
ทำเวลานะครับคนนี้มันร้อนไม่น่าจะยืนนานนะครับไม่น่าจะยืนนาน
ครับบรรยากาศโดยรวมผมพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศโดยรวม ครับ ผมจะได้เดินเข้าไปเพราะว่าผมคือเมื่อย
บัตรคิวแล้วนะครับ
ผมคือห่อนเนี่ย
มาเลย ไอ้ท่านเตรียมบัตรคิวนะครับแสดงบัตรคิวส่ง
แต่ว่ากติภาพไปอยู่หรอกนะครับ
เตรียมบัตรคิวไว้นะครับเตรียมบัตรคิวบัตร
ผมมาแนะนำกำนันพงศักดิ์นะครับ มาทำข่าวให้นะครับ
เดินตามพวงมาลัยครับท่านที่มีพวงมาลัยดอกไม้แล้วนะครับเข้าไปกราบไหว้องค์ปู่องค์ย่านะครับ
นี่ครับคือภาพบรรยากาศสดๆนะครับในการยื่นบัตรคิวนะครับเขามีบัตรคิวแล้วเขาก็ย้อนลงปองนะครับย้อนลงกอง ย้อนลงกองเพื่อจะข้ามการเข้าไปกราบสักการะนะครับ โอ้มื้อนี้ประชาชนนะครับมวลชนของเฮามาหลายนักท่องเที่ยว มา ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ที่ผมเดินผ่านเข้ามาเมื่อกี้มีชาวต่างชาติพร้อมนะครับ ครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับพี่น้องครับ ครับมีคนที่ตั้งใจมาทำบุญ มาสักการะนะครับ แล้วก็อาจจะได้ติดเนื้อติดตัวไปคือโชคและก็ลาภ นะครับเพราะว่าปู่ศรีสุโธของเฮาฮักลูกฮักหลาน ดูแลลูกหลานเฮาตลอดเวลา ผู้ใดได้มาฝากเป็นตัวเป็นลูกเป็นหลานนะครับเจ้าย่าศรีปทุมมา เจ้าปู่ศรีสุโธ นะครับมึงนะครับโอ้ นะครับ ตัวใบสีงามสวย ครับคุณแม่ก็มานะครับลูกหลานอยู่มาเจ้ามา ครับนี่เขาภาพบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องเด้อ ครับนี่ก็ตรงที่เขาไปกราบเสร็จแล้วเขาก็เดินสวนมามันจะมีสองเลนนะมันมีสองเลน เห็นไหมครับมวลชนกับมวลประชาครับมา หลั่งไหลกันมาจะเศร้าเลยครับ
เล่น
แม่ครับขอโทษนะครับเด้อ ครับผมมาพี่น้องครับไปข้างในเพื่อไปเบิ่งพิธี การ กล่าวนำของผู้ที่ดูแลอยู่ข้างในนะครับ ถอดเกิบต้องถอดเกิบ ถอดรองเท้า ครับแล้วอาจจะได้ตัวดีผมจะนำไปตัวดีไปฝาก ครับเฟซบุ๊กไลฟ์วินัย จําพรนะครับเดินทางมาที่วัดคำชะโนดนะครับมื้อนี้นะครับ มาเข้ามาฟังนาคินนะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ ทางถนนที่เดินเข้ามานี่ประมาณสัก300 เมตร เย็นเย็นจริงเย็นพอถอดเกิบ ครับเดินทางมาถึงจุดนี้เป็นจุด ครับขอโทษนะครับ ผมว่าพี่น้องเดินไปเบิ่งสำรวจไปนำกันนะครับ คนมาหลายมื้อนี้คนมาหลาย ครับขอให้โชคให้ลาภ กับผู้ที่เดินทางมากราบสักการะเจ้าปู่เฮา ในช่วงนี้ก่อนเที่ยงหน่อยหนึ่ง เพราะตอนเที่ยงเขาจะปิดชั่วโมงหนึ่งนะครับเปิดบ่าย ต้องขอประทานโทษแล้วก็ไปเห็ดข่าว ขอประทานอภัยนะครับนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับพี่น้องเขาติดตามเลยนะครับทางเฟซบุ๊กวินัย จําพรนะครับ มา ถ่ายทอดตรงที่ กับ วัดคำชะโนดตรงที่คือบริเวณวังนาคินนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับคน เต็มไปด้วยขาเข่านะครับขาออกกันหน่อย ครับ ผมพาพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศสดๆนะครับต้องขอบคุณท่านกำนันพงศักดิ์นะครับผู้ที่ดูแล ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ให้ลงมาทำข่าวนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ ท่านผู้ใหญ่ติ๊กนะครับ นี่บรรยากาศสดๆเลยนะครับบ่มีหม่องว่างเลย บ่มีหม่องว่างเลย ครับจะเป็นจัดคิวนะครับเพราะว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติ เต็มไปด้วยผู้คนนะครับสัก ในแรงศรัทธาของเจ้าปู่เฮา ผมพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศสดๆเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นคนตาไปน้องกัน ผมอยู่ระหว่างนาคินครับตอนนี้ ครับเด็กเล็กๆน้อยๆนะครับชาวต่างชาตินะครับผู้ที่ได้เมีย ได้ผัวได้ลูกเป็นชาวต่างชาติ นี่ครับ ต่อไปจะเป็นการเข้าคิวอยู่ประมาณ คิวละ50คนนะครับพี่น้อง แล้วก็ สวดมนต์สวด มีผู้นำพาสวดนะครับ นี่คือเดินออกจะหน่อยก็เดินเข้า นะครับ นี่ชาวต่างชาติ ฮัลโหล นะครับผมพาเบื้องตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีผู้นำผ้าการ ผ้าสวดนะครับผ้าสวดผ้านำ จะเป็นกลุ่มเป็นชุดเป็นชุดนะครับ ครับจะเฮ็ดเป็นชุดนะครับ
ครับจะบอกว่าตรงนี้หรอ เนี่ยปูไม่ซะนี่
โอ้ปูไม่เหลี่ยม
ไปครับเดินเข้าไป
นะเดินเข้าไปครับมีเจ้าหน้าที่บอก
ครับเชิญครับเชิญ
นะครับเพื่อจะว่างนะครับ บายสีนะครับ เอามาถวายเจ้าปู่เฮาอยู่ว่างนาคินนะครับ
ดีนะครับป้องกันตัวเรานะครับ ระยะห่างระยะเคียงนะครับเราต้องป้องกันตัวเราให้ได้นะครับยืนตามจุดมาร์คที่เรากำหนดนะครับ ให้มองดูที่พื้นนะครับ1จุดต่อ1ท่านนะครับ เดินเข้าไปครับเดินเข้าไปนะครับเมื่อเที่ยงแล้วเราจะหยุดพ่นยานะครับ ไม่รู้ว่าจะทันหรือไม่ทันนะครับ เนื่องจากพี่น้องเรามาเยอะนะครับ
ให้เขามาหลาย
ขยับเข้าไปครับขยับเข้าไป เอานะครับฟังต่อนะครับสวมหมวกถอดหมวกก่อนนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับมาคูบุหรี่ที่ถืออยู่นะครับมีพลาสติกใสครอบอยู่ เอานิ้วจิ้มให้เป็นรูหรือว่าเอานิ้วเจาะให้เป็นรูนะครับอีสานวรรณคำกับภาษากลางนะครับ
<laughs>
ตกลงอีสานหรือภาษากลาง
ทั้งอีสานผสมกัน
กลางอีสาน
กลางอีสานนะครับโคราชกับ
ส
ระบุรี
สระบุรีเรียวขัว นะครับที่เจ้าหน้าที่ห้องการรุ่นดีนะครับไฟค่อยบริการ
เชิญครับเชิญครับ
นะครับดูการบริการ
พอยังด้านในพอยัง
เต็มหรือยังเนาะ
ลงไปครับลงไปด้านหลังนี้ครับถ้าเต็มแล้วผมจะเบรกนะครับ
เต็มแล้วค่ะ
เต็มแล้วจะเบรกชุดนะครับเบรกไว้ก่อน
กี่คน
ชุดสุดท้ายชุดสุดท้าย
โอเคยัง
เต็มแล้วโอเค
เอารอชุดหน้า
เอาชุด
เอามานี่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 
เป็นชุดกลุ่มชุดกลุ่มนี้
ระยะห่างระยะเคียงขยับขึ้นมาครับ เอาพอรอรอบหน้า แต่ยังว่าระยะห่างระยะเคียงครับขึ้นมานี่เจ้าครับขึ้นมา
การกล่าวไหว้ถูกพิธีแล้วคุณท่านท่านใดมีดอกไม้
ขยับ
จะมีผู้นำการกล่าวไหว้นะครับ
ก็มาคูบุรี
สักการะนะครับ
ใครถือถาดมาคูบุรี
คุณเดี๋ยวเราก็จะเข้าไหว้อยากจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่ย่าคุณท่านมีปัจจุปัจจัยให้ปักใส่เสียนบายสี หรือว่าติดดอกไม้พวงมาลัยของท่านไว้ก็ได้นะครับเพื่อจะได้ขอเปิดโชคเปิดลาภ
ติ้วมหานายอำเภอวาผมจัดพอดี
วาสนา
ยาก
ให้กับตัวเราที่มาขอพรกับปู่กับย่าในวันนี้ และอีกอย่างนะครับคุณท่านก็จะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพบูรณะรอบๆศาลปู่ย่าด้วยท่านเด้อช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะรอบๆศาลปู่ย่านะครับพื้นตรงนี้นะครับที่แต่ก่อนเป็นซีเมนต์นะครับเขาว่ามันหนักเกินไป ดังนั้นเรายกซีเมนต์ออกไปแล้วนะครับ เรานำแผ่นไม้กระดานมาปูแทนเพื่อเป็นการรองน้ำหนักให้เบาขึ้น ดังนั้นทุกท่านที่มาในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับ ที่ทุกท่านจะเป็นเจ้าภาพร่วมบูรณะด้วยนะครับ สถานที่
นี่ก็ภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ท่านผู้ซอยฮอดนะครับ
ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะ คุณท่านมีวัตถุปัจจัยให้กับใส่สวมบายศรีดอกไม้พวงมาลัยติดไว้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดไม่มีดอกไม้พวงมาลัยมาคูบุหรี่เข้ามาทุกท่าน มีปัจจุ
ครับ ผมฮอดหลาย ไปบ่รอดแล้ว <laughs> ไปบ่รอดแล้ว ครับ พาพี่น้องเดินทางกลับก่อน <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตามนะครับ ขอบคุณครับ ครับ มักก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ บ่มักก็เลื่อนกายนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมในเฟซบุ๊กไลฟ์ วินัย จําพร มื้อนี้โชคดีนะครับ มีโชค มีลาภไปนำกันครับ นึกอยากซื้อตัวใดก็ถือกันแล้วกันเนาะ ครับ วินัย จําพร อิสระชน ครับ วินัย จําพร อิสระชน คนอุดรนะครับ รายงานสดของคำชะโนดนะครับ ลาไปก่อนครับ
ขาดความรัก ความรัก